โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Trex and Tynie เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นมาครับ หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า มาใน mod นะครับ อันนี้ก็คือ mod Infinity นะครับ mod Infinity Dew นะครับ ไม่ใช่ Infinity ธรรมดานะ อันนี้คือ Infinity Trident นะครับ อันนี้นะครับใน mod นี้มันคือ Infinity Trident แบบไม่เต็ม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ แล้วก็มี mod Netherite ด้วยใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เป็นชุดของผมเลยเนี่ย อัปเกรด Netherite ก็คือเป็น Netherite แบบอัปเกรดนะครับ โอเค วันอันนี้ mod ก็เยอะมากเลยนะครับสำหรับ mod อันนี้เราก็ไม่ได้รีวิว mod mod หมดหรอก แต่ว่ามันเยอะมาก ผมก็ได้ตัวตั้งกล้องตัวใหม่นะครับถ้ากล้องมันโหลดแล้วผมต้องจับใหม่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเรียกว่าอันนี้เป็นทับแบบใหม่ใน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า ครับ แต่อันอันนี้มันเป็นของ mod นะ ก็คือจะเป็นแบบที่คล้ายๆ หนึ่งจุดสิบเจ็ด แต่พอเราเคลื่อน Trident มันจะเป็นเสียงสะท้อนด้วยครับ หรือว่าเสียงอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นเสียงสะท้อนนะ เนี่ยครับถ้าถ้าสมมติเราตีนี่ นะ เราใช้นี่นี่โอ้โหทีเดียวทีเดียวตายเอ้ยสองสามสามทีตาย มันก็โหดอยู่นะดาบเนี่ย ว่าเราจะเจาะขึ้นมาข้างบนกัน ด้วยอันนี้ แล้วก็จะมี mod โล่สปาร์ตันด้วยนะคะ ขุดขุดขุดเออออกมาได้แล้ว ชุดนี้ถ้าจำไม่ผิดก็สามารถเดินบนน้ำได้ใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่ท่านผู้ชม นี่ <laughs> ชุดนี้เดินบนน้ำได้ท่านผู้ชม เป็นไง ที่สุดๆไปเลย สมมติผมมี mod ถ้าผมผม survival ใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ถ้าแล้วถ้ามีรองเท้านี่แบบสบายเลย แต่ผมมีปีกแล้วนะหลังจากแต่ แบบเสียดายตรงที่แบบมันระเบิดอะ นี่ครับท่านผู้ชม จุ๊บจุ๊บ ท่านผู้ชมครับดูครับว่าในโทรศัพท์ผมอะมันจะอัดคลิปได้ไม่นานนะเพราะว่า มันจะแบบ ความจำมันเต็มหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ผมแต่ผมลบ เกมบางอย่างของผมนะ <laughs> ในมือถือครับ เพื่อท่านผู้ชม นี่คือ Trident แบบ Infinity นะฮะ Infinity แบบไม่ได้สีรุ้ง คอมผมก็กระตุก นี่เราจะได้บัฟแบบนี้นะถ้าเรากิน Enchanted Netherite Apple นะ เรามาดูโล่สปาร์ตันกันดีกว่า mod โล่สปาร์ตัน อยู่ไหนนะอู้มีอันนี้ด้วยอันนี้มิสเตอร์เคฟิตมิสเตอร์เคฟิตมาทุกอัน มิสเตอร์เคฟิตคือทุก mod ใช่ไหมเนี่ย อู้ เคขอ โล่สปาร์ตันหน่อยเนี่ย mod Spartan Shield เมื่อผมเห็นอยู่นะ ถ้าผมหาไม่เจอผมจะพิมพ์ละ กบเสียงดังเกิน H I E S H นี่ S H E เหรอ มีวะ อุ้ยเดี๋ยวนะ เฮเว่เฮเฮนี่นี่นี่อุ้ยขอโอ้ย ขอขอขอโทษนะคะขอโทษ โอเค ก็จะมีรูปแบบพวกนี้นะคะ โอ้อันนี้เป็นแร่โหดอันนี้แร่โหดอันนี้เป็นแร่ที่แข็งแกร่งกว่า Netherite ก็ก็คือ reinforced แบบ diamond reinforced มันจะโหดกว่า Netherite นะฮันเอาโยน Netherite ไปเลย แต่อันนี้ก็จะโหดเหมือนกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะลืมไป ลืมไปว่าชุดมันมีชุดเกราะหนึ่งอันในเนี่ย มันจะดูด item มันจะดูด item ที่อยู่ใกล้ๆอะฮะ เราหนี item กันดีกว่า เออท่านผู้ชมเดินทางกันแบบว่องไวด้วยปีกดีกว่า แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆนานเราก็จะจมนะถ้าเราใช้รองเท้า ปีกแล้วก็ firework rocket เนี่ย โอเคเราเอาแค่หนึ่งอันก็พอ โอเค เราก็ไปสูงๆ บางคนที่ยังไม่รู้นะว่า บางคนนะยังไม่รู้อาจจะยังไม่รู้ว่า อะไรถ้ามันบินยังไงนะก็คือให้เราไปสูงๆแล้วให้เรากระโดดลงมาให้เราให้เรากดกระโดดอะในมือถือก็น่าจะเป็นการกดกระโดดนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปหากันเอาเองการกดกระโดดอะในมือถือแต่ในคอมมันกด spacebar นะครับ และอันนี้มันโหดมาก โอ้เจ้าหมู่บ้าน คลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะก็สัก ประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละ ไม่รู้กี่กี่สิบ <laughs> กี่สิบนาที จึ๊บโอเค ไม่เสียงแหละ อู้ อู้สวยนะ เรามันนี่เวลาเราเดินก็จะมีรอยเท้านะครับ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นบ้านของมอดที่เขามอดเขาสร้างมานะคะ เดี๋ยวมันจะเสียงปุ๊บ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  เควิธีออกอย่างง่ายดาย โอ้อันนี้ลูกเลเตอร์ ขอดูหน่อยบ้านนี้มีอ๋อบ้านบ้านไม่มีญาติโอ๊ยขอขอโทษขอโทษไม่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ ผมผมจะถอนหญ้าให้นะขอดูหน่อยกี่เพชรนะก็เยอะอยู่นะ เราดูเสียง ท่านผู้ชมเหมือนเวลาเราถือดาบเนี่ยมันจะเอ็กซเรย์ป่ะ โอ้พอเราฟันหนึ่งทีมันจะเอ็กซเรย์เหรอ สมมติเราไม่ถึงถือ อู้ดีมากเลยเวลาเราถือมันจะเอ็กซเรย์ตัวที่เราอยู่ใกล้ๆโอ้มันจะดีมาก ผมขอรีวิวไว้ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้